กุ้งแชบ๊วยธรรมชาตินะครับ สดสดใสใสทุกวัน แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแพงไปแพงเกินอะไรเงี้ยแบบบางทีมัน มันทำให้เราเสียความรู้สึกอะ แล้วก็ไม่ได้คิดเอาเปรียบลูกค้านะมาดูวัตถุดิบของเราได้มาดูความสดความใหม่ทุกวันได้เลยครับลูกค้าที่มาทานที่นี่จะไม่มีใครบ่นเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชี้แจงเรื่องกุ้งที่เราทำนะครับ กุ้งที่เราใช้จะใช้กุ้งขนาด <coughs> สิบสอง ตัวโลถึง สิบห้า ตัวโลนะครับ เราจะใช้ประมาณเจ็ดตัวนะครับ น้ำหนักประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลครับ นี่ครับ นี่หก หก เจ็ดตัว นี่ครับ กุ้งแชบ๊วยธรรมชาตินะครับ สดสดใสใสทุกวันครับเราใช้กุ้งสดทุกวัน เราจะมาชั่งประมาณนี้ครับกุ้งเจ็ดตัวเกือบเกือบครึ่งกิโลนะครับ กุ้งไซส์นี้ตามท้องตลาดขายกิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สิบสองตัวโลสิบสองถึงสิบห้าตัวโล แล้วก็เรามา มาปอกกุ้งให้ดูครับ เนี่ย พอกุ้งเราปอกใช่ไหมครับ เราปอกแล้วเอาไปผัดครับจะใช้จานละเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวนะครับเราจะปอกทุกตัวแล้วใส่จานนะครับ นี่เป็นจานเปจานใหญ่นะครับที่เราไว้ใส่เมนูพวกผัดกะปิสตอผัดกะเป๊กหรือผัดอะไรนะครับเนี่ย เราจะปอกทุกตัวนะครับ เจ็ดตัว ประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลครับเนี่ย พอปอกแล้วพอใส่ ผักแล้วมันจะเกือบเกือบเต็มจานพอดีครับนี่จานใหญ่นะครับ นี่ นี่ปากกา ดูครับ เมนูกุ้งผัดสตอที่ร้านในสวนอินดี้ซีฟู้ดนะครับ จานละห้าร้อยห้าสิบบาท ทุกจานห้าร้อยห้าสิบครับ ใช้กุ้งขนาดสิบสองถึงสิบห้าตัวโลเจ็ดตัวนะครับ กุ้งไหลบัวจานนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแพงไปแพงเกินแพงเกินอะไรเงี้ยแบบบางทีมัน มันทำให้เราเสียความรู้สึกอะทั้งทั้งที่เราตั้งใจ แล้วก็ไม่ได้คิดเอาเปรียบลูกค้านะมาดูวัตถุดิบของเราได้มาดูความสดความใหม่ทุกวันได้เลยครับ แล้วก็เขาก็ไม่เคยมากินเขาไม่เคยมารู้ด้วยซ้ำว่า กุ้งขนาดไหนจานขนาดไหนที่เขามาติว่าแพงลูกค้าที่มาทานที่นี่จะไม่มีใครบ่นเลยครับ ผมทำร้านมาสามปีแล้วครับ ราคานี้ตลอดแล้วผมขายอาหาร ถ้าถามว่าแพงไหมถ้าผมเทียบกับปริมาณและวัตถุดิบของผมถือว่าไม่แพงมั่นใจครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ